ส่วนเรื่องของตลาดในพื้นที่กรุงเทพมหานครหลายตลาดถูกปิดนะคะ เนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะที่ตลาดบางกะปิค่ะ เป็นเวลากว่า หนึ่ง เดือนแล้วนะคะ ที่ถูกปิดเนื่องจากว่าตลาดบางกะปิถือว่าเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ค่ะ วันนี้ผู้อำนวยการเขตบางกะปิ แล้วก็สสเขตบางกะปิวังทองหลางพรรคพลังประชารัฐเขาก็ลงพื้นที่นะคะ คุณวีรพัฒน์พันหารผู้อำนวยการเขตบางกะปิคุณธิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์สสกรุงเทพมหานคร บางกะปิวังทองหลางของพรรคพลังประชารัฐ พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เลยค่ะ ไปสำรวจตลาดสดบางกะปินะคะ เพื่อไปดูว่ามาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เนี่ย ครบถ้วนหรือยัง เพราะเตรียมที่จะพิจารณาให้เปิดทำการค้าขายอีกครั้ง เพราะปิดมานานแล้วพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเดือดร้อนนะคะ ผู้อำนวยการเขตบางกะปิเปิดเผยกับเนชั่นทีวีของเราบอกว่าสาเหตุที่ต้องลงพื้นที่เนี่ยก็เกิดจากภาครัฐแล้วก็กรุงเทพมหานคร มีความห่วงใยประชาชนค่ะ โดยเฉพาะผู้ค้าที่ไม่สามารถขายของหาเลี้ยงชีพได้ ก็เลยมาดูมาตรการป้องกันโรคกันหน่อย จะได้ให้ทางตลาดเนี่ยกลับไปแก้ไข แล้วสามารถเปิดให้บริการได้ซึ่งพอสำรวจแล้วก็ยังพบว่าบางจุดเนี่ยยังดำเนินการไม่เรียบร้อยนะคะ
ทางเดินทั้งในตลาดและรอบตลาดนะครับก็ให้คำแนะนำมาแล้วอาจจะมีบางเจ้าตั้งสัมภาระเช่นถังน้ำแข็งหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ รอบตลาดเพราะว่าตรงนี้ เป็นทางเดินของคนนะฮะที่จะต้องมาจับจ่ายใช้สอยนะครับส่วนถนนก็เป็นเรื่องของรถวิ่งผ่านเข้าออกเพราะนั้นตรงนี้มีรวมถึงถนนในตลาดด้วยเพราะนั้นที่สำคัญเนี่ยตอนนี้ก็คือทางเข้าออก นะครับซึ่งจะกี่ทางก็ได้แต่ท่านจะต้องกั้นแดนกรรมสิทธิ์ของท่านให้มันชัดเจนแล้วก็ อะไรอะ ตรวจสอบได้สำหรับคนที่จะเข้ามาเพราะนั้นตลาดเนี่ย จะต้องมีทางเข้าออกเนี่ยนะครับ กี่ทางก็ได้แต่ทุกทางเนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่ควบคุม นะครับในการเข้าออกของตลาดไม่ใช่อย่างเดิมคือมาตั้งมาเครื่องวัดอุณหภูมิจะต้องสแกนนะครับ คิว อาร์ Code ไทยชนะหมอชนะเท่านั้นผู้ค้าจะต้องสวมแมสตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยกเว้นในระหว่างที่รับประทานอาหารหรือ ดื่มน้ำหรือออกมาหายใจสักนิดหนึ่งเนี่ยรวมถึงผู้ค้า นะเออรวมถึงผู้ที่จะจับจ่ายใช้สอย
ขณะที่สสธิติพัฒน์นะคะบอกว่าแม้ผู้ค้าเนี่ยต้องเร่งเตรียมความพร้อมในทุกด้านเพื่อรองรับการเปิดตลาด แต่ว่าในส่วนของภาครัฐเองก็ควรจะมีมาตรการแล้วก็นโยบายช่วยเหลือกลุ่มผู้ค้าที่หาเช้ากินค่ำให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยราคาถูก เพื่อให้ประชาชนพ่อค้าแม่ขายเนี่ยนำเงินมาใช้จ่ายในช่วงที่ไม่สามารถค้าขายได้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะนั่นก็คือการแก้ปัญหาแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายให้ถูกกฎหมายโดยคุณธิติพัฒน์เสนอทำเป็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่างนายจ้างกับภาครัฐค่ะ
แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายที่เราต้องยอมรับว่าในทุกตลาดจะมีเรื่องของแรงงานต่างด้าวก็อยากจะวิงวอนไปยังรัฐบาลในเรื่องของการหามาตรการในการตรวจคัดกรองให้กับแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเพื่อที่ว่าจะได้นำเขาเข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วก็อาจจะหาวิธีในการที่จะลงทะเบียนเพื่อให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาทำมาหากินในพื้นที่ประเทศไทยแต่ว่าทั้งหมดแล้วเนี่ยเมื่อเวลาที่เราเข้าสู่การที่จะดูแลพวกเขาแล้วแน่นอนว่าเราก็ต้องทำให้เกิดกองทุนขึ้นมาเพื่อให้กองทุนเหล่านี้ให้ทางผู้ประกอบให้ผู้แรงงานต่างด้าวเหล่านี้ที่ผิดกฎหมายเนี่ยได้ช่วยนำเงินสมทบเข้ากองทุนเพื่อที่จะได้เอาเงินกองทุนเหล่านี้มาดูแลแล้วก็รักษาพวกเขาค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะทางสำนักงานเขตจะดำเนินการประสานให้ทางตลาดแก้ไขปรับปรุงในทุกด้านหลังจากนั้นจะรายงานไปยังสำนักอนามัยให้ลงพื้นที่สำรวจว่าตลาดมีความพร้อมในการเปิดตลาดได้เมื่อไหร่ค่ะ ก็ถือว่าปิดนานแล้วนะคะสำหรับตลาดบางกะปิซึ่งมีอยู่ ห้าหก แห่งนะในพื้นที่เดียวกันก็ปิดมาเป็นเดือนแล้วก็เดี๋ยวรอปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าผ่านเกณฑ์ก็จะสามารถกลับมาเปิดได้ตามปกติค่ะ